การทำข้าวแต๋นหรือข้าวเรียนเม็ดนะฮะ มีกระติบข้าวเหนียว เรานึ่งแล้ว แล้วก็น้ำไว้ล้างมือ แล้วก็อุปกรณ์นี้เป็นที่ทำวงข้าวแต๋นครับ เราชอบวงเล็กๆ อันนี้ อันดับแรกเราก็เอาข้าวเหนียวมาใส่ แต่ตอนนี้เราใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมนะครับ ถอดออกมามันก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆตากตรงนี้ ก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าวมันเป็นข้าวที่ว่าข้าวเย็นเรามานึ่งที มันทำให้มันติดมือ แล้วก็แก้ไขด้วยการจุ่มน้ำนิดนึง มันจะได้ไม่ติดมือ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วทำเสร็จ วันนี้หนาไป เราก็ไปตากแดด จะมีความรู้สึกว่าถ้าหนามันทอดไม่ค่อยจะสุกนะครับ ถ้ามันใหญ่อันหนามันก็จะไม่ค่อยสุก เป็นวิธีทำง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดนะครับ เป็นลักษณะเช่นนี้ ลองตัวนี้ดู จะได้มีบางๆ ทำเป็นวงเป็นวงไว้นะฮะ นะครับ จะเป็นวงเป็นวงลักษณะอย่างนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจแล้วก็จะได้สักกี่อัน แล้วเราก็ไปตากแดด นี่ก็รู้สึกจะหนาเกินไป <laughs> ยิ้มไม่อยากจะออก ทำแบบนี้ไม่อยากจะออกนะครับ แต่มันก็สวยดี ต้องจุ่มน้ำหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนกว่าข้าวจะหมดกระติบนั่นแหละครับ เพราะว่าเราไว้ทำข้าวแต๋นโดยตรง วิธีทำที่ง่ายๆและสบายๆ เสร็จแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วไปตากแดด จะทำให้เรามีข้าวแต๋น ตากแดดแห้งแล้วเราก็ไปทอด แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลโรยหน้า ต้องโรยตอนที่มันร้อนๆนะครับ น้ำตาล ถึงจะทำให้มัน โอ้ สุดยอดเลยครับ กว่าจะได้แต่ละอัน ก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ เดี๋ยวให้ดูพอเป็นสังเขปนะครับ <coughs> ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มันจะเป็นมีข้าวเหนียว สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ เรามาชมกันตอนทอดครับ